สวัสดีครับผมพาด่างคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ใส่ปลาไหล นี่ครับผม เดี๋ยวอยู่สองหลัง ที่ว่าเอามารักษามื้อเช้ามันบ่ถืกละ มาใส่ไว้ครับ ใส่หม่องเก่าเด้ละ นี่ครับพี่น้อง นี่ หลังหนึ่งอยู่ป่องนี่ถืกตัวบักใหญ่เลยมื้อเช้านี่ เดี๋ยวใส่แทรกๆกันไว้แถวนี้แหละครับพี่น้อง จุ่มๆกันไปเลย มาเบิ่ง ใส่ยามเวียนเขาบ่เนาะ ผมใส่ถิ่มไว้ เดี๋ยวพาพี่น้องไปยามเบิ่งจากหลังเนาะ นี่ ไว้จุ่มลงนี่แหละครับ หากินใกล้บ้านคือเก่าคือเดิม มื้อเช้าอาจจะมาแต่เช้าเด้อครับเด้อ เพราะว่าผมจะไปสารคามครับ ไปงานบุญเพิ่น ยามเบิ่งบ่พี่น้อง นี่ถืกบ่วะ <laughs> ใส่ยามมื้อเว็น ใส่บ่ดีซ้ำเนี่ย นี่ เอ้า เข้าเสย <laughs> เฮ้ย โว้ย ใส่ยามเว็นก็ถืกดีตุ้มอ่ะ เอ้า มันอยู่นี่ เอาเบิ่ง เดี๋ยวมื้อเช้ามายาม โอ้ย ใส่ยามเว็นก็ถืก โอ้ เข้าท่า เข้าท่า มากับบักสุดหล่อ บ่มีประโยชน์คือเก่า หน้าตากวนๆมาเบิ่งนะ แม่น บักขี้มึน เบิ่งจอมมันพี่น้อง สองจอม <laughs> ไป เดี๋ยวขอใส่ก่อนครับผม สองหลัง นี่ มาลุ้นกันตอนเช้า เนี่ยบักหอยก็เลยพี่น้อง หอยเชอรี่ วันใส่ไข่แหละ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ใส่ครับ เอาเหยื่อเก่าไปเลย ติดตามครับผม ที่ดงงูเหลี่ยมนี่แหละ <laughs> หกคักหกเนี่ย โอ้ นี่ มาเบิ่งไฟแจ็คใส่ตุ่มครับ ตุ่มของผมนี่แหละ
ตุ่มของผม
ตุ่มเส้น
ซื้อแล้วเป็นของ
ซื้อแล้วเด้
ซื้อใส่
เว้ย
ซื้อหลังใจหลังเดียวเนาะ <laughs> ซื้อหลายกว่าเส้นเนาะ เส้นหลายกว่าซื้อบ่ได้ นี่ไฟแจ็คมาหากินหนองหน้าหมู่บ้านครับ นี่ โรงเรียนบ้านกอกเกียรติสมบูรณ์สามัคคี <laughs> ตำบลหนองพวง อำเภอประทายครับพี่น้อง จังหวัดโคราช
แล้วเบิ่งหนู
ใส่มีหนูติ
ถ้าแม่นใส่กลับ
ลงมานี่ ลงมานี่ มองเนี่ยไม้เด็ดเนี่ย เสียข่อยเนี่ย นี่ นี่ นั่นแหละ มองกันน่ะน้ำ
นี่มันเหนียวทางนี่
นั่นน้ำอยู่ใกล้นั่น หกเสยแล้วน่ะ ย่านงูเหลี่ยมมานี่ไหม
โอ้ย มันใส่ถืกเลย มันอยู่ในท่อนี่มันเนี่ย บักงามนี่เนี่ย นี่บักงามเนาะ
เฮ้ย
นี่น่ะ
โอ้ หนูพี่น้อง หนู หนู หนู
งามนี่ ตรงนี้นี่ หนูท่อ
โอ้ย หนู
อู้ เดี๋ยวกลับมาวางหน่อย ก็
อยู่ในท่อเนี่ย
ไอ้แปรวางไว้นี่
เบิ่งไปอยากหมุนป้าทูบ งูเหลี่ยมกัดหัวเด้อ
โอ้โห กว่านี้ลงทุนแต่ละ
<laughs> เห็นไว้น้ำอ่ะ <laughs> บูทกับว่าใส่โอ้ย เกือบขาดอีกเนี่ยแม่ เบิ่งเด้อพี่น้องเทียมันจะได้แต่ละตัวปลาไหลมันบ่แม่น
ยังห้ามกูไปกินทำไม
ของง่ายๆเด้เสียว่ามันแพงบ่แม่น <laughs> บ่ใส่ซ้ำ
กูไปใส่ของทางลงพุ่น
นั่นเห็นบ่ เทียเขาสิได้มาแต่ละตัวแต่ละเตรียม ถือมาว่าตัวบ่แม่นเด้ เจ้าลองมาหมุนปลาคือตัวข่อยเบิ่ง <laughs> บ่หัวงอกเบิดเลย
หากระเจ้าบ่เหงา
แต่จานบิ๊กกับหัวงอกเลย <laughs> หัวแดงเขาสงกรานต์เหรอ ไปตะเวนคำควายแล้วครับพี่น้อง ใส่ได้แล้วใกล้เบิดแล้วล่ะเหลือสองหลัง เดี๋ยวรุ่นเฮามื้อเช้าดีกว่า ผมจะไปแต่เช้าอยู่ล่ะ เดินทางแต่เช้า สวัสดีตอนเช้าวันที่6 เมษายนครับผม ยามปลาไหลครับ ตี 4:45ครับพี่น้อง <laughs> ให้สุดรอมาเป็นหมู่ย่านงูเหลี่ยม ไปเร็วๆจังไรครับ คนจะไปแต่เช้านะผมเลย มาแต่เช้าเพื่อนเหรอวะ หลังเรียกแข่งมัน เนี่ยก็เก่าบ่แล้วล่ะ มิดซีรี บ่มีจักตัว เนี่ยยาวถิ่มเด้อพี่น้อง ไป บ่ถือ วานมันก็ถือหลังพุ่นก็ถือตะเวนแท้ หลังนี่หลังงามไม่เด้อ เอาตัวหนึ่งครับพี่น้อง มาแล้วสองหลังหนึ่งตัว เนี่ยเขาบ่เอาแล้วเทถิ่ม ไปนี่ตัวหนึ่งครับ พอ งามๆ ใส่หมากคูณครับ รอดถังปลาปลาเลยพี่น้อง15หลัง ได้พอโลวะมือนี่ กบบ่เนาะตุ่มเฮา ใช่ล่ะ ผู้ใดมาแบกปลาทูบนี่วะหมู่บ้านมันคือบ่ลงมาจังซี่ นี่บ่ บ่มีจักตัว ไปสามหลังตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวไปฟังพุ่น หลังเขาใส่มือเบิ้งหมู่บ้านครับ คุณลุง เฮ้ย หลังนี่สอง หลังใส่เบิ้งหวานเลยพี่น้อง สองตัวครับ หมานเสย เหยื่อเราไม่เอาแล้ว เพราะว่าบ่ได้ใส่ครับ หาหลังอยู่นี่ บวก หลังนี้มื้อวานบ่ถืกเด้ครับนี่ เบิ่งมื้อนี้มันสิถืกบ่ ยัง โอ้ย ตื่นเบิด โอ้ย แล่นโพดแล่นโพ <laughs> ฟ้าวไปไสวะ เอ้า บ่ถืกครับ หาหลังได้สามตัว ไปฝั่งพู้นครับบัดนี้ หลังนี้ใส่ไม้มื้อวานครับ เป็นไดหม่องใส่ไม้ หมานบ่ โอ้ เงียบแท้ บ่ถืก <laughs> โอ้ย บ่หมานครับ หลังนี้ที่ว่ามันถืกยามมื้อเว็นครับ ที่ยามมื้อวานนี่ ออกได้บ่ โอ้ ตัวเดียวคือเก่า ตัวมื้อวานล่ะครับพี่น้อง ตัวปลาไหล ปลาไหลไหมครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอก ส่วนมาก ใหญ่บ่ทัน ไปแจกสิหมานบ่เนาะ อ่ะ ได้มาแล้วสี่ตัวครับผม ไป เดี๋ยวย้ายหม่องกัน หลังนี้มื้อวานก็บ่ถืกเด้ มีบ่ <laughs> มีแต่ปลา ปลาน้อย <laughs> ปลามัด ใช่ล่ะ นี่หนึ่งหลัง เปิดฝาออก ใช่ล่ะ เฮ้ย จักตัว อันนี้ตัวหนึ่งครับ ไซส์เดียว ไซส์มินิ หุ่มปู นะ ได้กินแต่ตัวน้อยๆ ละมื้อนี้เฮาอะ จักหลังแล้ว โอ้ เก้าหลัง ไป ต่อครับ ปุ้น สุดรอ ยามรอแล้ว หลังที่ 10 เหลืออยู่หกหลังนะครับเด้อ ใส่ 15 หลังเนาะ กุ้ง โอ้ ดิ้นแล้วพี่น้อง ดิ้นแล้ว ดิ้นแล้วครับ ตุ้ม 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 จักตัว ตัวเดียว หนึ่งตัวครับ ปลาไหลใหม่ครับ ใส่อยู่มั้ย อยู่นี่ ใส่ละแม่ม ชึบ กุลุง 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 มีปะ เหนียวครับ หลังนี่ บ่ถืก พอได้ไปต้มครับ ไปฝากพี่น้องสารคาม บ้านเพิ่นหายากยาก บ่ค่อยมีปลาไหลเด้ครับ เป็นป่ามันป่าอ้อยไปจั่งซั้นนะ โอ้ หลังนี้ดิ้นเลย ดิ้นตุลุงตุลุงอยู่นี่ จักตัวขึ้นหนัก โอ้ ตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่เติบ ไป ใส่งามๆ ครับ นี่ โอ้ย ซ้ำกินปลาไหลพี่น้อง ผู้ใดมีบ่องใส่ มีหนองหกๆ จังซี้ จัดมาครับ เดี๋ยวผมส่งให้อาวุธล่าปลาไหล 12 แล้ว เดี๋ยวอีกสามหลัง ข้างหน้า ใช่ล่ะ <laughs> เสียงดีหลาย หาของเจ้าของก็บ่เห็น กุ้งลุง เงียบแท้ โอ้ย มีอยู่ตัวหนึ่ง ว่ายังเงียบๆ มีเสย ฮะ ครับ ตุ้มนี่อายุใช้งานนี่ 3 ปี 4 ปีบ่ฮ้างเด้อครับ อย่าว่ามันแพงเด้อ ใส่ได้กำไรจนว่า ว่าตั้งแต่อย่าเอาไปตั้งตากแดดครับพี่น้อง เอาตั้งไว้ในฮ่ม รับรองว่าทน ถ้าคนบ่ลัก ไป เหลือสองหลังครับผม สุดท้าย บรรยากาศขับรถจังหน่อยเนาะ ใกล้ๆ กัน สองหลัง โอ้ย แมงเหลือหลายแท้ เดี๋ยว โอ้ย แมงเข้าตา ไป แมงหลาย ตี 5 แล้ว อยู่นี่สองหลังครับ หลังนี้ถืกสองตัวเลยวัน เลยไปจุ่มแม่นอีกหลังหนึ่ง อยู่ในป่าเลยพี่น้อง <laughs> เป็นตาย้านเด้อ มาผู้เดียว งูเหลือมแฮงหลายอยู่ หายแฟบ บ่ถืก โอ้ บ่หมาน ถิ่มไปโลด หลังนี้ใส่ใหม่เมื่อวานครับ ขอจักตัวส่งท้ายหน่อยเด้อ โอ้ คือบ่ล่ะ <laughs> โอ้ ขี้จอกมันหลายโพด บ่ถืกครับพี่น้อง ไปสรุปยอดครับ อยู่บ้านเลยเด้อครับ ว่าเฮาได้จักตัว ถึงบ้านแล้วครับ ได้ตัวบ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวครับพี่น้อง ไป ก็ถือว่าใส่หม่องเก่าครับ ก็ถือว่าถืกคือเก่าอยู่ เอาไปลองเฮ็ดลองใส่เบิ่งครับ ผู้ใดเซียนปลาไหลก็ได้ เดี๋ยวผมสิเทออกเลยเด้อ ปลาไหลรุ่นงามๆ นี่นะครับ ใหญ่บ่ทัน บอกไว้ก่อน ปลาไหลบ้านผมนี่ คนใส่หลาย บ่ได้อยู่สุขดอก รุ่นเดียวก็เป๊ะๆ ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ รุ่นพี่ นี่รุ่นพี่มาแล้ว นั่น ได้ต้มหั่นตั๊ว สิยากหยัง อันนี้หมู่เก่าเมื่อวานครับ รุ่นใหญ่ เอาออกไว้ นี่หมู่ว่าหั่น ไป ท่านใดสนใจก็ติดต่อตามเบอร์อยู่เทิงคลิปเด้อครับเด้อ ตุ้มปลาไหล เริ่มสิคิวยาวเด้อพี่น้อง <laughs> อย่าซ่าครับ อย่าซ่า เดี๋ยวได้รอเป็นเดือน 2 เดือนนะครับ ไป ขอลาพี่น้องไปส่ำนี้ครับ ฟ้าวไปแต่งตัว รถเพิ่นสิหนีจาก เจอกันโกสุมครับ สารคาม สวัสดีครับผม